สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอลลีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ คู่ระหว่างนครปฐมปะทะเมืองทองยูไนเต็ดล่ะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ก็จะเตะกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนะครับผม ก็ตอนนี้ครับเมืองทองครับทีมอันดับแปดของตารางคะแนนครับต้องออกมาเยือนอย่างนครปฐมยูไนเต็ดอันดับเก้าของตารางคะแนนไทยลีกครับ ก็คู่นี้ครับเป็นคู่แข่งโดยตรงครับที่จะต้องเก็บสามแต้มเพื่อหนีตกชั้นให้ได้ครับ เมืองทองครับนัดล่าสุดก็ทำผลงานได้ดีครับเพิ่งเอาชนะทางด้าน บี จี ปทุมมาได้สองประตูต่อศูนย์ครับ ครับเริ่มเล่นครับทางด้านนครปฐมจะบุกจากซ้ายมาขวาก่อนครับ บอลมาที่ ทิสซองโด ณัฐพรให้ไปที่ทางอีโตะครับอีโตะฝากมาตรงกลางตรงนี้อีโตะได้จังหวะยิงก่อนลูกนี้โอ้โหบอลชนคานครับและซ้ำลูกนี้เรียบร้อยครับขึ้นนำไวแล้วทางด้านเจ้าบ้านนครปฐมยูไนเต็ดครับ นี่นำ ทำประตูขึ้นนำเมืองทองยูไนเต็ดไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ใช้เวลาเพียง สองนาทีเท่านั้นครับยังไม่ผ่านสามนาทีเลยครับโอ้ทางเจ้าบ้านได้เฮก่อนครับ ขึ้นนำไวครับ โอ้เนี่ยครับ บอลมาที่ทางอิโตะครับเลี้ยงไปตรงกลางตรงนี้ก่อนที่จะ ยิงไกลไป ชนสามเหลี่ยมครับและบอลมาเข้าทางตรงนี้ยิงจ่อๆก็ไม่เหลือแล้วครับ โอ้ ไปเปิดช่องครับทางเมืองทองตรงนี้ เสียประตูไวแล้วครับ กวินต้องโวยเพื่อนแล้วครับ เนี่ยครับหลังจากที่นัดล่าสุดที่ลงประเดิมเกมแรกให้กับทางเมืองทองหลังที่เจ็บไปนานครับ ไม่เสียประตูครับเก็บคลีนชีทได้ครับ นัดนี้ครับโดนไว้แล้วทางด้านกวินธรรมสัจจานันท์ครับ บอลมาที่ธนวัฒน์ครับวิลเลียนโป๊ปฝากมาที่ทางเจริญศักดิ์เจริญศักดิ์พาเลี้ยงลุยขึ้นมายังไปเลยไม่ได้ให้มาที่ที่ต้องดูเอาแล้วเลี้ยงบอลทำหลุดออกข้างไปเองครับทางด้านที่ต้องโด เป็นบอลทุ่มของนครปฐมครับ อนุกร ทุ่มไกลมาที่ทางอิโตะ อิโตะ อิโตะฝากมาที่ กองหลังลูกนี้บอลยังมาถึงณัฐพรเปลี่ยนแกนมาที่ทางนุทีนุที เล่นสั้นๆมาที่ทาง ปีกขวาครับ และไหลมาที่ทางณัฐพร ณัฐพลยกมาอีโตะลูกนี้เอาบอลลงสวยแต่ยังบอลไป พันแข้งพันขาครับยังไม่ได้จบครับ ยังอยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ณัฐพัฒน์ฝากมาที่ทางนุที นุทีพาลุยขึ้นมา ให้มาที่ณัฐนันท์ ณัฐนันท์ เอาแล้วไปเสียบอลครับพิชาได้สวนแล้วครับบอลมาที่ปรเมศเล่นกับทางวิลเลียมโป๊ปทางด้านขวามีเจริญศักดิ์เติมขึ้นมาสวยแล้วครับเจริญศักดิ์ยังรอเพื่อนอยู่ ยังไปเร็วไม่ได้เจริญศักดิ์ฝากมาที่ทางธนวัฒน์ธนวัฒน์ให้ไปที่ทิศต้องดูอะและ วิ่งมาจากตำแหน่งล้ำหน้าแล้วทางเจริญศักดิ์แล้วไปวิ่งข้ามบอลครับผู้ตัดสินมองว่ามีส่วนกับการเล่นประตูลูกเล่นบอลครับลูกนี้ก็โดนจับล้ำหน้าไปแล้วทางด้านเจริญศักดิ์ เอาครับอนุกรจะ เปิดขึ้นมาเล่นสั้นกับทางโชคชัย โชคชัย ฝากง่ายๆมาที่ทางณัฐนันท์ ณัฐนภัทรพาบอลลุยขึ้นมา เปลี่ยนแกนมาที่ทางอนุกร อนุกรยกลอยๆมาตรงนี้ออกเคลียร์ไว้ก่อนครับ อ่ะและบอลยังไม่ไปไหนครับ ยังเคลียร์ไม่ได้ครับบิวลอง พิชามงชงไป เล่นกับทางเจริญศักดิ์ฝากต่อมาที่บิวลองครับ บิวลองเล่นกับทางธนวัฒน์ เน้นย้ำเพื่อนๆกันอีกครั้งครับเป็นการจำลองการแข่งขันฟุตบอลนะครับการแข่งขันจริงจะเตะกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ครับ เวลา สิบเก้านาฬิกาตามเวลาและพิชาได้ยิงจ่อๆลูกนี้ก็ยังเซฟไว้ได้ครับ เมืองทองครับก็ต้องการสามคะแนนเป็นอย่างมากครับเพื่อ หนีโซนตกชั้นแหละครับตอนนี้ก็อยู่อันดับแปดของตารางคะแนนมีอยู่ยี่สิบเอ็ดแต้มครับสำหรับทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดครับในขณะที่ทาง เจ้าบ้านครับนครปฐมครับมีแต้มเท่ากันครับอยู่อันดับเก้าครับ ครับบอลมาที่ณัฐพล ณัฐพลยกไปตรงนี้ทิศตองโดยังเคลียร์ออกมาได้ เจริญศักดิ์ พลิกมาตรงนี้ฝากไปที่ทิศตองโด ทิศตองโด ให้กับทางเจริญศักดิ์ครับ ก็ยังเล่นอยู่กับทางด้านกาบขวาเจริญศักดิ์เปลี่ยนมาตรงกลางบ้างธนวัฒน์ ธนวัฒน์ก็ยังฝากไปที่เจริญศักดิ์มีตัวเติมอย่างวิลเลียนโป๊ปตรงนี้บอลยังลึกไปถึงวัชราครับ วัชรา หวดยาวขึ้นหน้ามาเป้าอยู่ที่ณัฐพล ณัฐพลหม่งชงได้ครับก็ยังมาถึงเจริญศักดิ์ครับบิวลอง เปลี่ยนแกนมาที่สุวิทย์ตรงนี้ ให้กับทางพิชาครับเล่นสั้นๆกับที่สุวิทย์ พิชาอุทาไหลขนานเส้นมาตรงนี้ปรเมศฉีกมาเอาบอลแล้วครับปรเมศเปิดไปตรงนี้วิลเลียมโป๊ปโอ้ยชาร์จตรงนี้บอลไม่ตรงกรอบครับโอ้โอกาสทองของวิลเลียมโป๊ปครับ วิ่งโฉบตัดหน้าผู้เล่นแนวรับของนครปฐมมาได้ครับแต่ว่าวางเท้าไม่ดีไปเองครับ บอลหลุดออกนอกกรอบไปครับ โอ้เนี่ยครับโอกาสทองครับยังยังตีเสมอไม่ได้ครับเมืองทองยูไนเต็ดครับ โอ้เกือบไปครับ เนี่ยครับ โอกาสครองบอลเป็นเมืองทองครับครองบอลได้มากกว่าครับห้าสิบสามต่อสี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อนุกร เล่นกับทางอิโตะ อิโตะพาบอลลุยขึ้นมายังมีความแข็งแกร่งครับฝากมาที่ชิปัญญา ชิปัญญาฝากมาที่ณัฐพล ณัฐพล ฝากมาทางอนุกรแล้วครับ อนุกร อิโตะมีวิ่งไปตำแหน่งล้ำหน้ายังส่งให้ไม่ได้ครับ ณัฐพล ไหลมาตรงนี้สวยก็ยังไปติดและยิงซ้ำลูกนี้โอ้โหเป็น super save ของทางกวินธรรมสัจจานันท์เหรอครับ เอายังไม่ไปไหนบอลมาถึงพิชา พิชาตวัดไปไม่ดีแล้วครับแต่ยังเก็บได้ที่สุวิทย์ บอลมาที่ธนวัฒน์ยกไปปรเมศเอาบอลลงได้สวยแล้วไปแล้วปรเมศจะตัดเข้าในมาก็ยังมาติด ผู้เล่นแนวรับครับปรเมศวิ่งทำทางไปไหลต่อมาที่ปรเมศตรงนี้ ยังตัดเข้าในมา ปรเมศตัดเข้าในมาเลี้ยงยาวไปแล้วณัฐนันท์สกัดเอาไว้ได้ครับ ไหลไปตรงนี้ยังมีบิวลองมาประคองไว้อยู่ ชิปัญญา และ ผู้เล่นเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครึ่งเวลาแรกครับเป็นเจ้าบ้านนครปฐมยูไนเต็ดครับ ทำประตูขึ้นนำเมืองทองยูไนเต็ดไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สถิติการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับเป็นเจ้าบ้านครับครองบอลได้เหนือกว่าครับห้าสิบสองต่อสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ครับในขณะที่โอกาสยิงก็มากกว่าครับสามต่อสองครับเป็นหนึ่งประตูเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ เอาครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเล่นครึ่งหลังครับเมืองทองยูไนเต็ดจะบุกจากซ้ายมาขวาบ้างครับ บิวลองเล่นกับทางธนวัฒน์เหรอครับ ธนวัฒน์พาบอลขึ้นมาตรงนี้ ยังไม่ให้ฝากไปที่พิชาไหลต่อมาสวยที่พิชามีตัวเติมแล้วครับแต่ยังไม่ให้ คืนมาที่ธนวัฒน์เปลี่ยนแกนไปตรงที่เจริญศักดิ์เอาบอลลงสวยครับเจริญศักดิ์มีพื้นที่แบบนี้ยัง ไม่ไปเร็ว พยายามหลอกล่อพาตัดเข้าในมาทิศตองโดเติมมาแล้วเปิดไปวิลเลียมโป๊ปมงจ่อจ่อลูกนี้โอบอลยังเซฟไว้ได้ครับ อุ้ยยังยังตีเสมอไม่ได้เอาละเจริญศักดิ์ ไหลมาที่ทาง กานลินและเสียบอลแล้วเอาละครับมีพื้นที่โต้คืนมาครับนครปฐมอิโตะไหลไปกองหน้าลูกนี้ อ่ะและจับยาวไปครับสุวิทย์เคลียร์ขึ้นมาที่ทางวิลเลียนป๊อปไปติดทางเจริญศักดิ์ครับ อ่ะและยังได้อยู่ที่วิลเลียนป๊อป ปรเมศวิ่งทำทางมาที่เจริญศักดิ์เล่นกับทางปรเมศยกมาสวยครับพิชาหลุดเข้ามาในกรอบเขตโทษและจับบอลเปิดมาแล้วยิงจ่อจ่อลูกเรียบร้อยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้โห เป็นทางปรเมศครับทำประตูตีเสมอให้กับทาง เอส ซี จี เมืองทองได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับโอ้ต้องชมทางด้านพิชานะครับ ที่เปิดไปเสาไกลลูกนี้ครับทางปรเมศวิ่งมาชาร์จจ่อๆก็ไม่เหลือครับ เอาครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับกลับคืนสู่เกมในนาทีที่ห้าสิบห้าครับ โอ้โหเนี่ยครับบอลเล่นกันหนึ่งจังหวะครับ บอลก็มาจากทางปรเมศนะครับยกไปตรงนี้ก่อนที่จะ วิ่งเข้ามาที่จุดนัดพบครับ ยิงจ่อๆที่เส้นกรอบหกหลาก็ไม่เหลือแล้วครับ เอาละครับเมืองทองกลับคืนสู่เกม สำหรับสถิติการเจอกันของทั้งสองทีมครับเจอกันไปสามนัดครับเป็นทางด้านเมืองทองครับเอาชนะไปได้สองครั้งครับแล้วก็เสมอหนึ่งครั้งครับไม่ แพ้ให้กับทางนครปฐมเลยครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันในศึกรีโวไทยลีกเนี่ยก็เป็นทางด้านเมืองทองครับเอาชนะมาได้สามประตูต่อหนึ่งครับ ครับมาชมกันต่อครับอิโตะ หลอกล่อมาตรงนี้ฝากมาที่อนุกูลอนุกร เสียบอลครับกานาลินไปแย่งมาได้ครับ ฝากมาที่บิวลองเล่นสั้นๆกับทางทรงวุฒิเหรอครับ ทรงวุฒิ ทรงวุฒิเปลี่ยนมาที่ทางสุวิทย์สุวิทย์พาบอลขึ้นมาเล่นที่พิชา มีปรเมศทำทางอีกแล้วครับยกมาสวยตรงนี้ปรเมศ บอลลึกไปถึงผู้เล่นแนวรับแล้วครับ วัชราฝากมาที่โชคชัย เล่นสั้นๆกับณัฐนันท์ ณัฐนันท์เปลี่ยนแกงมาที่อนุกรตรงนี้โยนไปก็ยัง ไม่ถึงแนวหน้าครับทางด้านนครปฐม ทรงวุฒิ บิวลอง กานาลินโยนไปที่พิชา พิชาบอลลงสวยไหลมาที่ปรเมศอีกแล้วครับตรงกลางมีทางวิลเลียมโป๊ปเติมขึ้นมาครับวิลเลียมโป๊ปขอบอลยังให้ไม่ได้ปรเมศ ปรเมศ พาบอลเข้ามาฝากไปที่ธนวัฒน์และยิงเจาะๆลูกนี้โอ้โหบอล super save ของทางวัชราครับ ยังยังหนึ่งหนึ่งอิโตะเล่นสั้นมาที่อนุกรเปลี่ยนแกนมาที่นุที นุทีโยนไปตรงนี้เอาบอลลงได้แต่ก็มาเข้าทางสุวิทย์แหละครับ อ่ะและผู้ตัดสิน ให้ได้ฟาวล์ครับทางด้านเมืองทองเนี่ยครับไปเข้าช้าครับ ครับสุวิทย์จะเปิดฟรีคิกขึ้นมาครับ ผู้เล่นที่โดดเด่นวันนี้ก็เป็นทางด้านเจริญศักดิ์ครับฟอร์มตอนนี้ร้อนแรงต่อเนื่องครับแล้วก็ยิงประตูต่อเนื่องนะครับทางด้านเจริญศักดิ์ครับดูวันนี้ครับว่าจะทำประตูได้หรือไม่ครับเจริญศักดิ์ตัดเข้าในมาตรงนี้ฝากไปที่ทางธนวัฒน์ ธนวัฒน์เล่นกับทางวิลเลียนโป๊ปจะวันทูกันก็เอายังมาเข้าทางปรเมศยิงโอ้โหยังเป็น super save ของวัชราครับโอ้ยังยังยังหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้เกือบเสียหายครับไปเล่นยากครับนครปฐมหน้าบ้านตัวเองครับไม่เคลียร์ครับเนี่ยครับไปส่งคืนหลังครับ เป็นวิลเลียนโป๊ปไปแซะเอาบอลมาได้ครับโชคดีที่ปรเมศยิงไปตรงตัวผู้รักษาประตูครับ ยังยังคงหนึ่งประตูต่อหนึ่งอยู่ครับ ที่ตองโดจะเปิดฟรีคิก ลูกเตะมุมขึ้นมาครับที่ตองโดเปิดไปตรงนี้ปรเมศโหนมายังยังไม่ไปไหนธนวัฒน์เอาบอลลงได้ธนวัฒน์ฝากมาที่กานาลิน กานาลิน ครึ่งบอลอยู่ปรเมศ ให้กับทางธนวัฒน์หลอกไปหนึ่งจังหวะเอาแล้วไปเสียบอลตรงนี้ทาง นครปฐมจะสวนเร็วขึ้นมาตรงนี้ก็ยังติดบิวลองครับ ทรงวุฒิเปลี่ยนแกนมาที่ทิศตองโด ทิศตองโดยกไปเป้าอยู่ที่พิชาเอาบอลลงสวยครับพิชาไหลต่อไปที่ปรเมศโอ้โหแรงเกินไปแล้วครับบอลหลุดออกข้างครับเป็นนครปฐมครับได้ลูกทุ่มครับ ครับผ่านมาครึ่งเวลาหลังตรงนี้เหมือนจะเป็นทางด้านทีมเยือนครับที่ มีโอกาส หนีห่าง ไปเป็นสองประตูต่อหนึ่งมากกว่าทางเจ้าบ้านแล้วครับพิชา พิชาฝากไปที่สุวิทย์ สุวิทย์ ให้กับทางธนวัฒน์เหรอครับ ธนวัฒน์เล่นกับพิชา ไหลมาที่สุวิทย์ พิชา พิชาอุทา จะตัดเข้าในมาตรงนี้เสียบอลแล้วครับ เอาละครับบอลสวนของทางนครปฐมก็ยังมีการนารินมาขวางเอาและไปเคลียร์บอลไม่ดีครับการนาริน ยังได้อยู่ที่นครปฐมบอลมาถึงบิวลองเคลียร์ไว้ได้ครับ ครับสวนกลับมาบ้างครับทางด้านพิชาเล่นกับปรเมศพิชาฝากมาที่การนารินการนารินตัดเข้าในมาตรงนี้ไปโดน สกิดก่อนกับบอลมาถึงพิชาไหลมาที่ปรเมศสวนแล้วพลิกยิงลูกนี้ก็บอลไม่มีน้ำหนักครับ โอ้โหเนี่ยครับ ดูครับว่าเมืองทองจะสามารถเก็บสามแต้มสำคัญได้หรือไม่ครับหรือว่าจะแบ่งกันแต้มกันไปคนละหนึ่งแต้มครับ ณัฐพล ณัฐพลให้มาที่ ชิปปัญญาชิปปัญญาฝากมาที่ ดูโลซินี่ยกมาที่อิโตะมงชงมาตรงนี้ลึกไป ออกหลังไปแล้วครับ อุ้ยเกือบไปครับเมืองทองไม่มีใครเข้าบอลแล้วครับ กวินเปิดขึ้นหน้ามาเป้าอยู่ที่ปรเมศมงชงให้กับวิลเลียนโป๊ป ยังเคลียร์ไว้ได้ครับณัฐพลพาลุยขึ้นมาที่อิโตะ อิโตะยกไปตรงนี้ยังเคลียร์ไว้ได้ครับ และเรียบร้อยครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับแบ่งกันไปคนละหนึ่งแต้มครับสำหรับนครปฐมแล้วก็เมืองทองยูไนเต็ดครับเสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับแล้วก็พิเศษสำหรับแฟนๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปดวลจุดโทษเพื่อหาผู้ชนะในเกมนี้ให้ได้รับชมกันเลยครับไปรับชมกันครับในการดวลจุดโทษครับ เอาครับ ดวลจุดโทษเพื่อตัดสินหาผู้ชนะในเกมครับระหว่างนครปฐม ยูไนเต็ด ปะทะ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดครับ ครับคนแรกครับ ทาคุครับจะเป็นผู้ยิงให้กับทางนครปฐมก่อนครับ ทาคุอิโตะครับ วิ่งมาตรงนี้ยิงไป พุ่งไปถูกทางครับกวินธรรมสัจจานันท์แต่ว่ายังเซฟไม่ได้ครับ โอ้ยิงได้ดีครับทางอิโตะ คนแรกเป็นปรเมศครับปรเมศวิ่งมาตรงนี้ยิงไปตรงกลางประตูครับเอาครับตีเสมอได้หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับทางด้านเมืองทอง โดลอซินี่วิ่งมาตรงนี้โอ้วิ่งมาตัดไม่เหลือครับ พุ่งไปคนละทางครับกวิน ครับนครปฐมสองเมืองทองหนึ่งครับและวิลเลียนโป๊บตรงนี้สับมายิงไปโอ้โหเรียบร้อยครับสองประตูต่อสองครับ ไม่พลาดเหมือนกันครับ นามานี่นามานี่วิ่งมาตรงนี้ยิงไปเป็น super save ของกวินธรรมสัจจานะครับเอาละครับกวินบินได้เนี่ยนะครับ เซฟให้กับเมืองทองได้แล้วครับ และพิชาจะยิงประตูขึ้นนำได้หรือไม่เรียบร้อยครับสามประตูต่อสองครับเมืองทองครับยิงขึ้นนำไปได้ครับ เอาละครับณัฐพลครับคนที่สี่ของทางนครปฐมวิ่งมาตรงนี้ยิงไปโอ้โหหมดสิทธิ์แล้วครับเข้าสามเหลี่ยมคมกริบครับทางด้านณัฐพล เอาละครับเจริญศักดิ์มองไปตรงนี้และวิ่งสับมายิงไปโอ้โหติดเซฟของทาง โอ้ผู้รักษาประตูนครปฐมครับยังเสมอกันอยู่ครับ สามสาม ครับ และ ชิดปัญญาสับมาตรงนี้ยิงโอ้กวินไม่ได้พุ่งครับเป็นทางด้านนครปฐมหนีห่างอีกครั้งครับสี่ประตูต่อสามครับ เอาครับเมืองทองยิงเพื่อตีเสมอครับถ้ายิงไม่เข้าแพ้ครับ คนสุดท้ายเป็นทางด้านธนวัฒน์ครับ ธนวัฒน์กล้องมาตรงนี้ยิงโอ้โหเป็นซูเปอร์เซฟของผู้รักษาประตูนครปฐมนะครับ โอ้โห นี่นะครับ มีโอกาสก่อนครับสำหรับเมืองทองครับทำไม่ได้ครับ และเป็นฝ่ายพ่ายให้กับทางนครปฐมยูไนเต็ดไปครับ สี่ประตูต่อสามครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ